สวัสดีค่ะคุณนักเดินทาง ฉันเป็นนักเวท ที่คุณนักเดินทางได้ว่าจ้างไว้ค่ะ อ่า ถึงฉันจะเป็นนักเวทฝึกหัด แต่ว่าฉันจะทำหน้าที่ทุกอย่างให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะงั้นเนี่ย ก็ช่วยให้คำแนะนำด้วยนะคะ อ๋อ ไม่ทราบว่าคุณนักเดินทางจะเดินทางไปที่ไหนล่ะคะ อ่า อย่างนี้นี่เอง เมืองใกล้ๆนี้เองค่ะ เมืองนี้แค่ข้ามภูเขาลูกเดียวก็ไปถึงแล้วล่ะค่ะ แต่ดูท่าทางคุณนักเดินทางจะเดินทางมาไกลมากเลยนะคะ แล้วสิ่งของนั้นคืออะไรล่ะคะ ทำไมต้องจ้างนักเวทด้วย ทั้งที่คุณนักเดินทางเดินทางมาคนเดียวแบบนี้ เออขอโทษด้วยค่ะ ฉันเสียมารยาท เอ่องั้นพวกเราเดินทางกันต่อดีไหมคะ เออฉันหมายถึงคุณนักเดินทางเดินทางต่อเลยดีไหมคะ หรือว่าจะพักที่นี่ก่อน อ๋อ ได้ค่ะ ถ้างั้นถ้าไม่รังเกียจคุณนักเดินทาง เอ่อ ดื่มน้ำนี่ก่อนไหมคะ ฉันรู้สึกว่าคุณนักเดินทางดูเหนื่อยๆนะคะ น้ำเนี้ยเป็น เอ่อ น้ำที่ช่วยทำให้เราแบบว่าผ่อนคลายแล้วก็หายเหนื่อยค่ะ ยิ่งเดินทางมาไกลๆเนี่ย บอกเลยว่าน้ำนี้ช่วยได้แน่ แค่จิบนิดเดียวก็พอนะคะ สดชื่นมากๆเลย อ้อ นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดาหรอกนะคะ บอกไว้ก่อน เป็นน้ำที่พวกเราต่างก็ อ่า สร้างสรรค์มันขึ้นมานะคะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี แต่ว่าเป็นน้ำของนักเวทค่ะ ฉันปรุงเองกับมือเลยนะคะ อีกอย่างก็ใช้สมุนไพรที่ปลูกเองด้วยค่ะ ถ้างั้น นี่ค่ะ คุณนักเดินทาง ดื่มเยอะๆนะคะ เอ้ย ค่อยๆดื่มนะคะ <laughs> รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ ดีใช่ไหมล่ะคะ ฉันบอกแล้ว คุณนักเดินทางจะรู้สึกดีขึ้น อ่า ถ้างั้นเราเดินทางกันไปเลยดีไหมคะ รู้สึกว่าทั้งสีหน้าแล้วก็ อ่า แววตาของคุณนักเดินทาง จะวิ่งวิ่งขึ้นมาเลยล่ะค่ะ <laughs> ถ้างั้นเราสองคนไปกันดีกว่านะคะ มาเร็วค่ะ คุณนักเดินทาง โอ้ ข้างนอกเนี่ยอากาศดีจังเลยนะคะ ฮ่า <laughs> อ่ะอ๋อ เนี่ยน่ะเหรอคะ พอดีว่าฉันน่ะไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดเรื่องอะไร ก็เลยเตรียมของมาเยอะเลยล่ะค่ะ <laughs> ไม่หนักหรอกค่ะ คุณนักเดินทางไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันจะดูแลคุณนักเดินทาง แล้วก็สิ่งของสำคัญที่คุณนักเดินทางนำมาค่ะ ถ้างั้นพวกเรารีบเดินทางกันดีกว่าค่ะ เฮ้ยฮึบอึบอ่ะอ่ะมาแล้วค่ะคุณนักเดินทางอึบชึบเอ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะอึบอ่ะฮึบอึบอึบว้าว มีลำธารด้วย สดชื่นจังเลยนะคะ ไปกันต่อนะคะอึบอึบอ่ะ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 ชึบเฮ้ยเฮ้ยอาฟ้าใกล้มืดแล้วนะคะ ไม่คิดว่าภูเขาที่เราเห็นเมื่อกี้จะเป็นภูเขาที่ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ฮ่าคืนนี้เราคงต้องพักที่นี่กันแล้วล่ะค่ะ อ่ะถ้างั้น เรา มานอนกันดีกว่านะคะ อ่ะ ยังไม่ง่วงเหรอคะ อ่ะ งั้นทานอะไรหน่อยไหมคะ ฉันน่ะเตรียมอาหารมา เผื่อคุณนักเดินทางจะหิวนะคะ อืม ถ้างั้น คุณนักเดินทาง ทานหน่อยนะคะ อ้าม อืม อืม <laughs> อร่อยใช่ไหมล่ะคะ อันนี้ฉันทำเองเลยล่ะค่ะ อ๋อ อืม ว่างๆ ฉันชอบทำขนมนะคะ <laughs> งั้นเหรอคะ ดื่มน้ำหน่อยนะคะ คุณนักเดินทาง นี่ค่ะ คุณนักเดินทางคะ รู้สึกหนาวเหรอคะ อ่า งั้นเดี๋ยวฉันจะ จุดไฟให้นะคะ อ๋อ <laughs> ฉันน่ะไม่มีพลังแบบนั้นหรอกค่ะ ที่จะปล่อยไฟปิ้วๆอะไรทำนองเนี้ย ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ สิ่งที่ฉันทำได้ก็แค่ อืม เรียกว่าหยิบที่จุดไฟขึ้นมาแล้วก็จุดไฟก็เท่านั้นเองล่ะค่ะ <laughs> อาจุดไม่ค่อยติดเลย อ๋อ อันนี้เป็นที่จุดไฟฉบับของนักเวทฝึกหัดค่ะ <laughs> อา ติดแล้ว อืม อา อุ่นขึ้นไหมคะคุณนักเดินทาง แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนักเดินทางเดินทางมาคนเดียวตลอดเลยเหรอคะ <laughs> สุดยอดมากเลยนะคะ เดินทางมาคนเดียว แถมยังต้องผ่านอันตรายหลายๆอย่างมาแบบเนี้ย <laughs> คุณนักเดินทางเนี่ย เก่งมากเลยล่ะค่ะ สำหรับฉันที่เป็นนักเวทฝึกหัด ถึงแม้จะเคยเดินทางมา สามสี่ ครั้ง แต่ว่าก็เจอเรื่องที่ทำให้ต้องตกใจอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ ครั้งนี้เรื่องของคุณนักเดินทางก็ทำให้ฉันตกใจมากเลยนะคะ ถ้าง่วงแล้วเนี่ย เราสองคนก็ไปนอนกันดีกว่านะคะ อ้า ฉันกางเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เข้ามาสิคะคุณนักเดินทาง ถ้านอนข้างนอกเนี่ยยุงต้องกัดนะคะ ระวังล่ะ ยุงจะกัดจนไม่เหลือเลือดเลย <laughs> เอ้ย ขอโทษนะคะคุณนักเดินทาง ฉันไม่คิดว่า อ่า ข้างในจะแคบขนาดนี้ เอ่อ คือ ฉันไม่คิดว่า มันจะไม่พอสำหรับการนอนด้วยกันสองคนนะคะ เริ่มแรกฉันคิดว่าเต็นท์นี้จะพอซะอีก เบียดเบียดกันหน่อยนะคะ เรื่องการผิดพลาดของฉันครั้งนี้เนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ <laughs> ถ้างั้นเราสองคน มารีบนอนกันดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้านอนหลับแล้วเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันแคบไงล่ะคะ <laughs> เอ้ยฉันก็เหนื่อยมากแล้วล่ะค่ะ ฝันดีนะคะ คุณนักเดินทาง คุณนักเดินทาง ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พามาลำบาก ฉันยังไม่ได้เรื่องค่ะ อืม ค่ะ อืม ขอให้ปลอดภัยนะคะโชคดีค่ะ อืม เย้ อืม อืม อืม